สวัสดีครับ
ไม่ ถอดนี่หรอ ถอดเลยครับพี่
อะไรนะ มีดอะไรอ่ะ
ไปไหนครับพี่
ไม่ไม่ อ๋อนี่
ของครอบครัวครับพี่
ถอดได้ปะ
ตะกรุดลงครอบครัวได้ครับพี่
ถอดได้ถอด
เดี๋ยวถอดกางเกงก็ได้แป๊บนึงนะครับพี่
โอเคเราอยู่กี่คนนะ
อยู่กับน้องชายครับพี่
เออให้น้องชายมาเอาไปเรารู้ไหมเนี่ยตำรวจมาเรื่องอะไร
ไม่ทราบเลยครับพี่
รู้ไหม เราทำอะไรผิดไว้ที่หนองคาย
อ๋อ
เรารู้ป่ะ
อันนี้ทราบอยู่ครับพี่
มีอะไรไหม ตำรวจขอขอขออนุญาตค้นนะ
ครับพี่ใช่ครับ
ถอดถอดไม่ใช่ถอดหรอก
ถอดถอด ครับพี่
เปิดไฟวะ
ครับผม
ถือไว้ถือไว้
ใช่พี่
เดี๋ยวจะที่นั่นไหม จากตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
พี่มาตามหมายจับของศาลจังหวัดหนองคายที่จ สี่หนึ่งหกทับสองห้าหกเจ็ด
ครับ
ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ครับพี่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ
ครับพี่
อ่าด้วยนาย ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น
ครับ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรยิงปืนซึ่งใช้ ดินระเบิดโดยใช้ โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน กรณีนี้มีหลักฐานตามสมควรว่านายกรุงเทพมหานคร ไปส่งที่สถานีตำรวจหนองคายภายในอายุความ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแต่ไม่เกินวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้า แปดห้า อ่า เราเรานะ
ครับพี่
ถูกไหม
ครับ
เราตามบัตรประจำตัวประชาชนนะ
ถูกครับ
ยืนยันนะ
ครับ
อ่าเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าเราจะต้องถูกจับนะ
ครับ
อ่าเรามีสิทธิ์ที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ
คำให้การของเราจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
ครับ
อ่าเรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งที่เป็นทนายความได้เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งที่ตนเองไว้ใจได้โดยไม่ขัดต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน อ่าหากเราได้รับบาดเจ็บหรือได้รับ อ่าไม่ป่วยไม่สบายเนี่ยเจ้าหน้าที่จะนำส่งโรงพยาบาลตามทันทีอ่าตามสิทธิ์ของเรา เราเคยถูกจับตามหมายจับนี้หรือไม่
เอ่อนี่แหละครับที่โดนจับ
ยังไม่เคยถูกจับ
ครับผม